ดีครับผม ภาพอาจจะมัวหน่อยเพราะมันดึกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูตัวงานนะครับประเภทเอ่อในห้างอะครับแบบว่าเออเขาจะเตรียมอาหารหรือว่าเตรียมของไว้ให้แล้วเราแค่ไปรับแล้วก็บอกเลขออเดอร์แล้วก็จะมีเป็นรายละเอียดอย่างเงี้ยครับเซ็นเซอร์ยังไงเนี่ยถ้าลั่นเอ่อเพื่อ ซี เอส เองเรายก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 เลิกเองนะครับอะไรเงี้ยประเภทพวกนี้นะครับผมนะก็คืองานของ Happy Feet อะ Happy Happy Face ใช่ไหม Happy Face ก็ประมาณนั้นแหละครับครับก็ถ้าจะให้เริ่มแต่ขั้นตอนก็คืออย่างน้อยโทร โทรก่อนนะครับผมนะครับถ้าเป็นขั้นตอนที่ถูกต้องนะแต่ว่าปกติคือไม่ต้องโทรนะ อ่าสวัสดีครับผม
ฮัลโหลพี่มาถึงยังคะ
อ่าอ่า อ่ายังยังครับผมแค่แค่มาถามอะครับว่าเออไม่เคยไปรับอะพี่ไปไปรับตรงไหนพี่
ตรงโลตัสบางแคอะขับเข้ามาใช่ป่ะ
อ่าครับผม
เข้ามาข้างในเข้ามากลับรถใต้ตึก
ใต้ตึกครับ
แล้วก็เดี๋ยวจอดรอประตูแรกนะ
อ๋อจอดรอประตูแรกโอเคครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับพี่
กี่นาที
เออ
กี่นาที
ผมตอนนี้ผมอยู่ตรงเดอะมอลล์พี่ขับไปแป๊บเดียวพี่
โอเคค่ะงั้นขอบคุณค่ะ
อ่า อ่าครับผมครับอ่าครับผมที่ผมโทรไปก็คือ จริงๆ <laughs> จริงๆไม่ไม่เคยไปรับในโลตัสไงครับถ้าใครไม่เคยรับอย่าไปอายนะครับผมว่าต้องไปถามแม้ว่าเออคนรับจะโมโหอะไรยังไงถ้าเราไม่รู้เรื่องอะครับเราก็ไปรับของไม่ได้นะครับนะเราก็ต้องถอสอบถามก่อนว่าไปรับตรงไหนเพราะว่าเออถ้าในเมืองอ่ะจะเจอออเดอร์ประเภทพวกนี้บ่อยๆแล้วก็เขามายกให้นะครับโอเคแล้วเราก็ไปกันดีกว่านะครับผม อ่าของผมมีอะไรบ้างพี่อ่าของผมเจ็ดหนึ่งศูนย์สองครับ
เจ็ดหนึ่งศูนย์
ไข่ใช่ไหมครับ ทั้งหมดเลยใช่ไหมพี่
เออหนูไม่ได้เลือกแล้ว
โอ
ใครเล่ากันมา
เอาโอเคครับผมไม่ไม่แบ่งไปบ้างเหรอพี่ แบ่งแบ่งแบ่งไข่ไป
มาคนละที่กัน
อ๋อคนละที่
ใช่ค่ะ
เออ อาจจะเจองานแบบพี่เขาก็คือสบายก็คือสบายมีแค่ผักอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะลำบากที่สุดก็คือไข่หนึ่งแพ็คสองแพ็คอะไรเงี้ยครับแต่ว่าได้ข่าวว่าเออไผ่ไอ้ไผ่ไข่นี่เขาจะให้แค่แพ็คเดียวนะครับต่อคนนะ โอเคก็คือผมว่าเอาไข่อยู่ข้างล่างดีกว่าว่ะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะครับก็คือไข่นะผมบอกตามตรงตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับตอนแรกก็สับสนนะครับตอนนี้ผมอยู่ตรงเอ่อเอสปายนะครับเอสปายนะครับผมเอ่อตรงที่เอ่อแถวๆพุทธกาศนะครับผมตอนนี้ก็คือลูกค้าน่าจะยังไม่มานะครับ อุ้ยไข่รอดไข่ตั้งแผงหนึ่งครับ <laughs> รอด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  พวกนี้ครับที่ผมกลัวที่สุดคือเค้กกับไข่แล้วก็เคฟ นะครับผมว่ามันการขนส่งค่อนข้างยากนะยากมากยากมาก ใช่ตึกนี้หรือเปล่า เมื่อกี้คุยลูกค้าบอกว่าเออผ่านมาอยู่ซ้ายมือตึกซ้ายมือนะครับไม่รู้ว่าผิดหรือถูกนะครับ ขนส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ งานประเภทนี้นะครับอันนี้เขาบอกอธิบายนิดนึงนะครับถ้าเจอในเมืองนะครับอันนี้บอกเลยนะในเมืองจะมีโอกาสได้ชาวต่างชาตินะครับ ในการสั่ง แล้วก็ถ้าเราพูดภาษาไม่ได้จริงๆนะครับเขาก็จะมีเบอร์ให้นะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับแล้วก็อย่าอายด้วยว่า เฮ้ยถ้าเป็นชาวต่างชาติ <laughs> ลิ้นพันถ้าเป็นชาวต่างชาติเราต้องทำยังไงนะครับเขาจะมี call center ให้นะครับก็อย่าไปอายที่จะโทรนะครับถ้าเราพูดไม่ได้จริงๆนะครับอย่าไปอายอย่าไปอายจริงๆเพราะประเภทพวกนี้คืออของเขาสดของเขาใหม่คือส่งวันต่อวันนะครับผมนะก็คงจะไม่มีอะไรมาอธิบายแล้วครับขอดูหน่อยดิก็พันการปักหมุดก็ ไม่ไม่ไม่เป๊ะเท่าไหร่ออเดอร์นี้นะครับพูดถึงออเดอร์นี้ไม่เป๊ะเท่าไหร่เขาปักอยู่ที่ถนนใหญ่เลยนะครับผม <laughs> กลางถนนใหญ่เลยแต่ที่จริงมันอยู่ข้างๆใกล้ๆกันนะครับถ้าได้งานเราก็อ่านรายละเอียดดีๆหรือว่าก่อนออกเดินทางโทรมาถามลูกค้าก่อนนะครับว่าอยู่ตึกไหนตึกไหนนะครับ เพราะว่าบางทีคือลูกค้าเขาจะเป็นประเภท คอนโดนะครับคอนโดเลยนะครับประเภทคอนโดแล้วก็ถ้าประเภทบ้านก็ง่ายหน่อยแต่ว่าประเภทคอนโดมันก็หลายตึกเนาะแต่ละตึกชื่อชื่อชื่อมันคล้ายๆกันนะครับผมก็ระวังด้วยนะก็ก่อนเดินทางกับผมก็แนะนำให้โทรก่อนนะครับผม นะก็มีอะไรอธิบายอีกไหมเกี่ยวกับงานตัวนี้มาเจอกันใหม่ครับถ้ามีออเดอร์อะไรน่าสนใจนะครับ บ๊ายบายครับผม ตอนนี้ก็ดึกแล้วภาพอาจจะไม่ดีนะฮะ